ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานแล้วก็อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับประชาชนชาวไทยตลอดไปค่ะ
แอฟสงกรานต์บุกสุริวิภาหวานทำบุญช่วยน้ำท่วมเหินแต่งแน่ปีหน้า
ตอนนี้เราต้องรอฤกษ์ก่อนครับเพราะถ้าได้ฤกษ์แล้วก็จะเรียนให้ทราบครับ แล้วก็จะเรียนไปเชิญไปงานด้วยนะครับ
ส่วนเมเป้ยพลลาเปิดคอนโดรัชดาเตรียมอุ้มลูกน้องไรรารับงานคู่
ก็มีเรื่อยๆค่ะ แต่เราก็แบบดูๆเพราะก็ยังห่วงว่าแบบเอ๊ะแฟลตจะเป็นยังไงอะไรเนี้ย แต่ก็แบบก็ไม่ใช่ว่าไม่ถ่ายแต่ว่าดูก่อน
เป้ยโต้ร้องไห้เลิกที่เต็ม
อนาคตยังไงแต่ณอารมณ์ตอนนี้คือ จุดนี้มันโอเคแล้ว มัน happy แล้ว แล้วพี่เต็มก็ happy ไม่ใช่เป้ย happy คนเดียว
ตบท้ายเมพิษเปลี่ยนแนวเฝ้าทำซีที่ RS เลยค่ะ
มีน้องคนหนึ่งที่สนิทกันมากชื่อน้องไอซ์อะค่ะ แล้วน้องเนี่ยเขาก็สนิทกับน้องซีเราก็เลยรู้จักกันค่ะ
อ้อมกันเบเบ้นำทีมแฟชั่นแองกรีเบิร์ดมีธันวาเคลียร์ข่าวควงมิ้นแฟนหมากดูหนัง
ไม่จริงหรอกครับ ก็สำหรับผมก็ผมนับถือพี่มิ้นเป็นพี่สาวคนหนึ่งครับ
ส่วนอาต้อยควงลูกสาวอัปเดตอาการแม่เปียกฟิตปัง
ตอนนี้เดินได้แล้วค่ะ แล้วก็ เดินขึ้นบันไดนะคะ เริ่มมีแบบไม่ใช้ไม้เท้าบ้างแล้ว มีทั้งใช้แล้วก็ไม่ใช้ 80 ก็ยังใช้อยู่แต่ 20%เนี่ยเริ่มไม่ใช้บ้างแล้วค่ะ
ตบท้ายไอซ์บุกโชมีเฮ บริษัทญี่ปุ่นเจ๋งอดโกอินเตอร์ค่ะ
แต่ว่าถ้าบอกตรงๆเลยเนี่ยคือบริษัทที่ญี่ปุ่นเนี่ยปิดตัวไปแล้วอย่างเป็นทางการ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรากินบุญเก่าอยู่นะครับ